สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของฮานอยค่ะ รูดสามนอย ฮานอยมีทุกมื้อเนาะค่ะ มีทุกวัน รูดสามนอยในช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ ก็จะมีห้าเซียนเนาะ สี่เซียน สี่ท่านที่ให้แนวทางมาวางเนาะค่ะ ก็จะมีของเจ๊ปากแดง อ.น้อยนำโชค แนวทางพ่อเก่ง อ.สมใจค่ะ แล้วก็มีเจ๊ตาเนาะค่ะ เป็นห้า เป็นห้าคนเนาะ ฮานอยค่ะ ฮานอยของหมู่บ้าน ของเจ๊ตาเข้าไปสองรอบอยู่เด้อพี่น้อง เข้าไปล่าง ล่าง สี่เจ็ด เจ็ดสี่ เนาะค่ะ ของเจ๊ตา รอบปกติกะ รอบปกติกะ สี่เจ็ด รอบพิเศษ เจ็ดสี่ เนาะพี่น้อง ของเจ๊ตา เข้าไปอยู่ค่ะ เข้าไปอยู่นี่ฮานอยเนาะ ฮานอยมีทุกวันออกทุกวันค่ะ หลุดไป หลุดก็คือหลุด มาไปใหม่ไปต่อเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ถ้าบ่เข้าบ่เดินเนาะ แนวทาง มาเบิ่งรูดสามนอยต่อค่ะ ไปต่อกับเจ๊ตามื้อแลง ฮานอยรอบพิเศษ พิเศษออก ห้าโมงครึ่ง ปกติ หกโมงครึ่ง วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ มีทุกมื้อ มีทุกวันเนาะ วิ่งรูดเจ๊ตาให้สองกับเก้าค่ะ สองตัวสี่หาง สองเก้า สองแปด เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เบิ้ล เก้าเก้า สามตัวสามหางค่ะ สองเก้าศูนย์ เก้าสองแปด สองเก้าเก้า วิ่งรูดเด่นเก้าตัวเดียวค่ะ รองสอง สองตัวเน้นสองเก้ากับเก้าศูนย์ค่ะ สามตัวเน้นหางเดียว สองเก้าศูนย์ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อรูดสามนอยกับเจ๊ปาก กับอันเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กับเจ๊ตาพารวย ไปต่อค่ะ เจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ปากแดง วันที่ สิบเก้า หลุดไปเนาะค่ะ ฮานอยของเพิ่น กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะค่ะ แทนเจ๊ปากแดงเพิ่น เจ๊ปากแดงของเพิ่นหลุดไป ให้กำลังใจค่ะ เจ๊ตาให้กำลังใจเจ๊ปากแดงเด้อค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณแนวทางใหม่มื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ ยี่สิบ มื้อแลงรูดสามนอยคือเก่า แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้คือว่านั่นล่ะค่ะ ลูกทุกเลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย วิ่งรูดของเจ๊ปากแดง เจ็ดกับหนึ่งค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นให้มาเจ็ดกับหนึ่ง สองตัวสี่หางค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดแปดหนึ่งห้าหนึ่งสี่ค่ะเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด สามตัวค่ะ สามหางเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดค่ะ วิ่งรูดเด่นทอกันทั้งเจ็ดทั้งหนึ่งเนาะค่ะเจ๊ปากแดง สองตัวสองหางค่ะ เจ็ดแปด หนึ่งสี่ค่ะเพิ่นเน้นให้ สามตัวหนึ่งเจ็ดสี่ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงฮานอยมีทุกวันเนาะค่ะ ฮานอยมีทุกวันกราบขอบคุณขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางมาวางแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ เป็นกำลังใจให้ ในช่องของเจตาเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มากดติดตามเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาไปต่อค่ะแคปหน้าจอของเจ๊ปากแดง แล้วก็ไปลุ้นต่อกันเป็นของผู้ใดต่อไป อสมใจเนาะค่ะ อสมใจ หลุดไปคือกันพี่น้องวันที่สิบเก้า แนวทาง ฮานอยเนาะค่ะ มีเขามีหลุดเนาะค่ะอสมใจ เป็นกำลังใจให้คือเก่าค่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันกราบขอบบุญขอบคุณอสมใจหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางใหม่มาบ้าง ฮานอยรูดสามนอยของเพิ่นเนาะ ของอสมใจค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มาเจ็ดกับสอง สองตัวสี่หางค่ะเจ็ดสามเจ็ดสองสองห้าสองสี่เบิ้ลเจ็ดเจ็ดสองสอง สามตัวค่ะเจ็ดสองห้า เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองสอง วิ่งรูด เด่นทอกันค่ะเจ็ดกับสอง สองตัวสองหางค่ะเจ็ดสองสองสี่ เบิ้ลเอาเบิ้ลว่าสั่น สามตัวค่ะ สามตัวเจ็ดสองสอง แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อ กับอสมใจเนาะ รูดสามน้อยพิเศษปกติ วี ไอ พี สามรอบค่ะ ในช่องของเจ๊ตา แนวทางหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะ แนวทางบ่เดินเนาะ ไปมื้อนี้ล่ะไปต่อพี่น้อง ไปใหม่เบิ่งวันใหม่เนาะ รูดสามนอย รูดสามนอย วันใหม่ไปใหม่เนาะค่ะ ไปต่อแนวทางพ่อเก่ง แนวทางพ่อเก่งเพิ่นเข้าไปเบิ่นอยู่เนาะ สองตัวเด้อพี่น้องเข้าไป มันเป็นหกหกเนาะ รอบปกติ สองหกหก สองหกหก แนวทางพ่อเก่งเพิ่นมีหกหกอยู่ก็เป็น เป็นบนสองตัวเนาะค่ะ บนสองตัว ที่เบิ้ลของเพิ่นเข้าเนาะ แนวทางพ่อเก่ง กราบขอบบุญขอบคุณแนวทางพ่อเก่งเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาไปต่อมื้อนี้วันที่ยี่สิบ รูดสามน้อยเนาะค่ะ รูดสามน้อย ไปต่อ ฮานอยแนวทางพ่อเก่งค่ะ รูดสามน้อย วิ่งรูดห้ากับสองค่ะ ห้ากับสอง สองตัวสี่หาง ห้าแปด ห้าเก้า สองเจ็ด สองหกค่ะ เบิ้ลห้าห้าสองสอง สามตัวสามหาง สองห้าเก้า ห้าสองหก สองห้าสอง วิ่งรูดนี่เพิ่นเด่นห้ารองสองเด้อค่ะ เน้นห้าเก้ากับสองหก วงกลมให้สองหางค่ะ สองตัว สามตัวเด่นเน้นหางเดียว สองห้าเก้า แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับแนวทางพ่อเก่งเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณแนวทางพ่อเก่งค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปพิจารณามื้อแลงสามน้อยกับเพิ่น พิจารณาสามน้อยกับแนวทางพ่อเก่งเนาะค่ะ ไปต่อ ฮานอย อ.น้อยนำโชค มื้อวานนี้วันที่สิบเก้าเนาะค่ะ สิบเก้า ฮานอย หลุดไปค่ะ หลุด สิบแปด หลุดสามงวดค่ะพี่น้อง อ่ะ ชัดเจน หลุดแล้วหลุดเลย เจ๊ตาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ไปต่อคือเก่า อ่า ไปต่อ ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ มาได้ไปได้เนาะค่ะ มีเข้ามีหลุด รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางค่ะ กราบขอโทษขออภัยแทน อ.น้อยนำโชคเนาะค่ะ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ของเพิ่น อ.น้อยนำโชคที่แนวทางเพิ่นบ่เข้าเนาะ มาไปใหม่มื้อนี้ค่ะ รูดสามน้อยกับ อ.น้อยนำโชค วิ่งรูดเพิ่นให้มาค่ะ วิ่งรูด อ.น้อยนำโชค วิ่งสามกับเก้าค่ะ สามกับเก้า สองตัวสี่หาง สามหนึ่ง สามศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปดค่ะ เบิ้ล สามสาม เก้าเก้า สามตัวสามหาง เก้าสามศูนย์ สามเก้าเจ็ด สามเก้าเก้า วิ่งสาม เด่นสาม รองเก้าค่ะ เน้นสามศูนย์กับเก้าเจ็ด สามตัวหนึ่งหางค่ะ เพิ่นเน้นให้ เก้าสามศูนย์ค่ะ อ.น้อยนำโชค ไผจะไปต่อกับเพิ่นก็แคปหน้าจอเอาไว้ ถ้าพิจารณามื้อแลงเนาะค่ะ รูดสามนอย พิเศษห้าโมงครึ่ง ปกติหกโมงครึ่ง วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีกับรูดสามนอยเนาะค่ะ มื้อแลง ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ